เอา เจ้าคือบ่กินกับใส่แหน่คือกินแต่ข้าวแท้ ฮะ เสียบใส่เด้อนั่นกับนั่นกินใส่น้ำแหน่กินแต่ข้าวอยู่บ้วยบ้วยอยู่ เอ้าให้ข้อยถามเจ้าแหน่เจ้าเป็นหยังคือกินแต่ข้าวแท้น่ะคือบ่กินกับน้ำ
โอ้ย ข่อยไปหาหมอหั่นหมอบอกให้ข่อยหั่นกินข้าวหลาย
หมอบอกให้กินข้าวหลายๆ
ๆเออ
โอ้ยเจ้าเข้าใจผิดหยังบ่เดี๋ยวนี้คือความหมายว่ากินข้าวหลายๆนั่นเขาให้กินองค์ประกอบกับแนวอยู่แนวกินนี่พร้อมกันไหมให้กินข้าวน้อยๆแต่ว่ากินกับหลายๆก็ก็ได้จังสิแหมมันจังมีเหือมีแฮง บ่นว่าถ้ากินข้าวหลายๆจังซั่นได้ความหมายน่ะนะ เมื่อยแล้วก็ไปหาหมอหาหมอหมอบอกกินข้าวหลายๆก็กินตามหมอบอก โว้ย ความหมายของหมอเพิ่นบ่ได้ว่าจังซั่นอาหารการกินอีหยังก็กินลงไปโลด กินหลายๆบ่แม่นว่ากินข้าวหลายๆ อ่อนดำคักปานนี้บ่หรือจังไดเอาจังไดเอา
เออใจมันดำคักหลายดำคักกันละแต่ว่าจะย้อมทั้งหูทั้งหน้าผากกับแน่ล่ะทั้งกับงอนหมู่นี่
เอ อข้อยว่าเอามันดำๆแล้วมันยังบ่ได้ยอมดู
ว้ายมันดำเป็นตะพื้ตะพื้มันก็เป็นตะเอาแล้วเนาะ
อือๆเอาเบิ่งเอาหวีหวีเอา
ฮะ
อันนี้ซะก่อน เอาถือไว้ถือไว้ก็ได้เอาถือไว้ถือไว้เด้อ
ดำไปตะพื้ตะพื้มันก็บ่เป็นตะเอาแล้วเนาะ
เบิ่ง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 
คนก็สิถามแล้วเนาะ ก็ได้ย้อมให้ว่าสิว่า
อืม โอ
เมีย้ล่ะย้อมให้
ดำคักอยู่ดอกว่านี่โอ้ยน้ำมาจังหน่อยดู ขอเบิ่งดู เป็นไดโอเคบ่แน่นอน เขาก็ว่าดำดีแล้วเด้แม่นหยังเดี๋ยวนี้
เจ้าซื้อมาแต่ไสน้ำยานี่
โอ้ยก็มาตลาดเคยซื้อแล้วมันเป็นหยัง
มันคือกินจังซี่วะ
มันเหม็นบ่
บ่
เอาแล้วมันเป็นหยังไง
โอ้ฮู้แล้ว
มันเป็นหยัง
อยู่หม้องนี้
จังได
กินอมตะ
กินอมตะ
เออ
กินคุ้นๆก็ว่าแน่ เย้ จะเป็นคัก พี่น้องเอ้ย อันใดคนอื่นเฮ็ดได้เฮาก็ปล่อยให้เพิ่นเฮ็ดซะ เพราะว่าเขาเก่ง มีคนถามว่าเป็นหยังคือมักแต่งหน้า ข้อยเคยแต่งใส่ง่ามขาแล้ว มันบ่มีคนอื่นเห็นเลยแหม เอ้า พ่อใหญ่ฮีโน่สิไปทางไหนน้อนี่น้อ คือได้ย่างมา ไอ้ฮีโน่
เออ
เจ้าสิไปไสเนี่ย
โอ้ยว่าสิย่างไปเบิ่งหน้าเนี่ยนะไปเบิ่งสาปลา
โอ
อัน้ ว่าที่สูบปลาใส่ปีใหม่สะดอกมันสิย่างบ่ละปลาก็ได้เบิ่งเขาลักไปกินบ่ละบ่
โอ้ก็สิบ่ยังอยู่บ่
จะว่าสิไปเบิ่งนี่ละ
เออ
เจ้าอยู่กับไผเฮ็ดหยังก่อนนี่
อยู่กับพ่อใหญ่เหี่ยวหั่นล่ะบ่ได้เฮ็ดหยังดอก
โอ้บ่ได้เฮ็ดหยัง
เออ เออ
ไปซอกหน้าเสื้อตาบานแท้
เออ
เดี๋ยวว่าเพื่อนคนละบ่มานี่
เออเว้าแล้วแต่เช้าพู้นล่ะ
โอ้ คือสิอยู่ได้ล่ะเนาะ
เออ
เอาไปเบิ่งหน้าก่อนเด้อไปเบิ่งหน้าก่อนเด้อ
โอ้ สูบมื้อใดก็เอิ้นแหน่ล่ะ เดี๋ยวพ่อใหญ่เหี่ยวไปอั่นจับซอย
เออเออเออบ่ยากดอก
เออ
ยอดสุดยอด โอ้ยคัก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  พูดอะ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 ดูดูพูดอะพูดอะโอ้ยคัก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  โอ้ยดูพูดอะพูดอะ เด้งหน้าเด้งหลังฮ้อนว่าสั่นลนจวนลนจวนลนจวนโอ้ยคัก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 จังซี่ได้แหม มันอยากเป็นตะเบิง
ว้ายเฮ็ดอิหยังเอาเนี่ยฮะ
โอ้ยเบิ่งคลิปนี่ล่ะ
โอ
พูดน่ะเบิ่ง้นู้เขาเล่นเขาเต้นบนเด้งหน้าเด้งหลังเนี่ยเป็นตะเบิงก็ยังไงเด้
ย มาเลี้ยงควายเลี้ยงควายนอนให้นอนหน้าก็ยังสบายแล้ววะฮะ
โอ้ยมันก็สำบายปะเนี่ยเนาะกล้วยก็ล่ามไว้ล่ะก็มาเบิ่งจังซี่ล่ะนี่
เบิ่งเก็บอย่างดี
นั่งไป เออ
ว้าเจ้าก็มีความสุขแต่ว่าพ่อใหญ่เหี่ยว
โอ้ยสิไปคิดยากหยังสิไปทุกข์ไปยากหยังมันสำบายเดี๋ยวเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแหม
เออ บัดข่อยคืออยากแต่สัตว์อยู่ในบ้านน่ะฮะ
เอ้าข้าเจ้ายากเจ้าก็ออกมาหาข่อยอยู่ทงพี่
เออ
มาเล่นอยู่ทงอยู่เบิ่งคลิปแล้วข่อยพี่มันต้องเป็นตะเบิ่งแท้
มากินเขาวอยู่พี่เนาะ
เออ
มากินเขาวเที่ยงเขาว อันเช้าซุปกันอยู่พี่เนาะ
เออ
โอ้จะเบิ่งคลิปให้ผู้ใดหน่อยนี่เบิ่งอีหยังแน่นอนนี่ฮะ
โอ้ยข่อยก็เบิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเบิ่งผู้นั้นเบิ่งผู้นี้มันเป็นตะเบิ่งเด้
เออ
ยังเบิ่ง
อันไหนบ้านไปแต่เบิ่งกันเบิ่งอันไหนบ่ได้กับปัดนี้ล่ะติ
เออ
โอ้มีความสุขเจ้าเนาะเจ้าเนาะพ่อใหญ่เหี่ยวเนาะ
เออเออจังซี่ล่ะนี่เบิ่งผมก็ดี
เออ เออ อันเมียเจ้าอันยายข้อกัน เราเราไปเป็นขี้เตอร์เราไปเฮ็ดคลิปอันเบิ่งให้เราจักเทื่ออยู่บ่ฮะ
บ่
เอา
สี่ สาม สอง หนึ่ง
บ่ได้เบิ่งจักเทื่อ
บ่
คือบ่เบิ่งให้เราแหน่แต่เฮือนเดียวกันไหมไปเปิดเบิ่งแต่คลิปผู้อื่นวะนี่ไหมเขาก็อยากกับบ่มีกำลังใจแล้วเว้ย
โอ้ยก็จักสิเบิ่งอีหยังล่ะแต่เฮียนเดียวกันเห็นหน้ากันคู่มือแหม
เห็นหน้ากันซุมื้อ
เออ
อันตัวต้องให้กำลังใจกันไหม
โอ้ยคันบ่เฮ็ดเป็นตาเบิ่งก็สิเบิ่งให้อยู่
เออ
คันเปิดปึ๊บขึ้นว่าด่าผัวอย่างเดียวเด้เดี๋ยวนี้
เอา
จักให้จักดีโอ้ย คันบ่ด่าก็จังซี่ใครอยู่เว้านำข่อยโอ้ยเฒ่าจังซั่นจังซี่โอ้ยเจ้ามาแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
เออ เออ
เจ้าเมื่อยบ่เฒ่าเออเมื่อย
เออ
เออเมื่อยข่อยหาแล้วอยู่เนาะกินว่าเจ้าเป็นแซ่บบ่เฒ่าจังซั่นจังซี่ก็เว้าไปตัว
โอ้จะสะดวกดี
เว้าเนาะเฮาม่วนเฮาก็มักเว้าม่วนเด้เฮาบ่มักเว้าร้ายเด้
เออ เออเออ
เจ้าว่าบ่ซั่น
เออก็แม่นทันแล้ว เฮ็ดคลิปกับเปิดนั่นเปิดนี่เปิดหน้าเปิดหลังได้ไหมคือเขาเฮ็ดได้แม่นบ่
เออ บ่บ่บ่แม่นมันก็โอ้ยคัก
โอ้จะสั่นดอกติ
เออ
ว้าเจ้าก็ได้เนาะ
จังซี่ล่ะข่อยมักจังซี่เด้
โอ้เจ้าคือบ่ให้เราเฮ็ดจังซั่นซั่นคือบ่บอกเราแหน่ซั่นน่ะ บ่ฝากได้แม่เนาะ
สิบอกเพิ่นอยู่
เออนั่นๆๆโอ้ย
สิบอกเพิ่นอยู่เฒ่าเอาบ่บ่แม่นๆเด้อมันจังเป็นตาเบิ่ง
เออ <laughs> โอ้ยข่อยจะเขียนได้เนาะ
เออคือเขานี่ล่ะคือเขานี่แหม
เออโอ้ยนั่นน่ะเนาะข่อยไปเบิ่งสาปลาข่อยก็เด้อ โอ้
สาปลาใส่อีกเดียวนี่
โอ้ยอยู่หน้าเจ้าของนี่ล่ะจะฝากไปนี่ล่ะ
โอ้
ต้องไปสู่ปีใหม่พุ่นน่ะ
เออเออเออเอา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 ไปสั่น เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปน้ำก้น
ซอยฮักอ้ายแน่ได้บ่
สุดยอดสุดยอดคัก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 จังซี่นี่แม่ เจ้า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 หาบ่ได้อีกแล้วจังซี่
ความหวังคงบ่ไกล
เด้าเด้าล่ะอีเด้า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 โอ้เด้งพร้อมอุ้ย มึงดูมึงดูบุดบุดเอาเอาเอา นี่จังซี่